ดี๋ยวนะ สำเนียงเราคุ้นๆ ชื่อก็ หรือว่าเป็นคน
โอ้พรีวันนี้พวกผมสองร้อยคนอพยพมาจากชายแดนอดิพรีกลับประเทศไปไม่มีงานทำเลยเนี่ย
ฮะ ทั้งสองร้อยคนเลยเหรอ?